พันตำรวจเอกภูมิทัศน์โคสิทธิ์วณิชพงศ์รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสภ.บางบัวทองและเจ้าหน้าที่นักประดาน้ำได้นำตัวนายเชนอายุ ยี่สิบ ปีซึ่งเป็นรุ่นพี่ของนายเอนามสมมุติที่ทำปืนลั่นใส่เพื่อนภายในห้องคอมพิวเตอร์จนเสียชีวิตมาทิ้งที่บริเวณภายในคลองบางไผ่ตำบลพิมลราชอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี จากการสอบถามนายเชนกล่าวว่าน้องคนที่ยิงโทรบอกว่าให้มารับหน่อยตนไปเห็นในแชทน้องมาบอกทีหลังว่าปืนลั่นตนเองก็เลยรีบไปโรงเรียนกับเพื่อนตอนหลังน้องยื่นเสื้อมาให้หนึ่งตัวเป็นเสื้อกันหนาวจนไม่รู้ว่าข้างในเสื้อมีปืนพอกลับมาถึงบ้านตนก็มาคลี่เสื้อกันหนาวออกปืนก็ตกลงมาตนเองก็เลยหล่นแล้วไม่รู้จะทำยังไงถึงนำปืนมาทิ้งเป็นปืนไทยประดิษฐ์คล้ายๆปืนปากกาจะมีด้ามจับและมีไกปืนใส่ลูกปืนจุดสามแปดไว้สำหรับยิง วันนี้ตนมาชี้จุดให้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เอาปืนมาทิ้งยืนยันว่าทิ้งตรงนี้นายวีรพงศ์ประเสริฐสุขอายุ สามสิบเก้า ปีเจ้าที่อาสาสมัครมูลนิธิปอเต็กตึงจุดบางบัวทองกล่าวว่าเบื้องต้นรับแจ้งจากผู้กำกับและสืบภาคหนึ่งขอกำลังจากปอเต็กตึงให้มาช่วยดำน้ำหาของกลาง เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุได้นำอุปกรณ์ลงไปเพื่อดำหาใช้เวลาประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีในการค้นหาพบปืนแปลงแต่ไม่ทราบขนาดเท่าไหร่ ทางคนที่มาโยนทิ้งได้มาชี้จุดและวนหาอยู่สักพักหนึ่งคาดว่าปืนอยู่ใต้ศาลาเอาปืนขึ้นมาและควานหาอีกชุดหนึ่งเผื่อเจอหลักฐานเพิ่มผู้กำกับเลยให้ยกเลิกการค้นหาอุปสรรคคือขยะเยอะมากในการโยนปืนลงไปชุดประดาน้ำบอกว่ามีเศษผ้าและเศษขยะเยอะมากแต่น้ำไม่ลึกเท่าไหร่
พื้นที่ตรวจสอบเนี่ยใช้